อ้าวก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็จะลงเกาะลอยฟ้านะเหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะลงทำไม ลงไปก็ตาย
มันสิเฮ็ดออกมายากเด้
เอาเฮ้ย <laughs> เป็นไงล่ะ เลือดไม่มีต้องหาแล้ว อ้าวเรียบร้อยตามระเบียบ ลงทีไรก็ตายกันทุกทีเอาไม่ซ้ำล่ะเร็วๆจะลงไปข้างล่างนี่ โอเค ลงตรงไหนดีอ้าว
บ่ได้คิด
นั่นแน่ไม่เห็นละสิ
บ่
ผมจะตามเขาไปอย่างเนียนๆนะ อย่าให้เขาเห็นนะ โอ้กระโดดชกเลยนะนั่นนะ แม้ชิวเหลือเกินอ้าววันแมนซะด้วย เรียบร้อย โอเค เก็บของกัน เฮ้ย M7 ผมใช้ M7 ดีกว่านะ ไม่มีตัวด้านหน้าน่าจะเป็นบอทนะ มันยิงยังไงไม่โดนเนี่ย เฮ้ยทำไมเขาหลบแบบนั้นน่ะ มันใช่บอทจริงเหรอ งั้นผมเล่นเอาชัวร์ๆดีกว่า ผมตายบ่อยนะคิดว่าเป็นบอทเนี่ย
ตั้งใจจี้
ตั้งใจอยู่ นาน เอายิงไปก่อน ไม่รู้ละบอทไม่บอท เล่นปลอดภัยนะ ไม่น่าจะมีใครมาแล้วนะ ไปลุยกัน บ้านตรงนี้เนี่ยปืนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะมาเก็บปืนก็ มาหาแถวนี้แหละแต่ระวังคนไว้ด้วย เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะมาเก็บของกันแถวนี้นะ แต่คุณรีเฮียเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เรื่องเก็บของเนี่ย เฮ้ย มีรถมา โอ้ไม่โดนเลย นัดเดียวก็ไม่โดน รอดักบนบ้านนี่แหละเอ้ยทำไมเขาขึ้นรถอ่ะเขาจะไปเหรอ
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
โอ้เขาหลอกล่อนะ
ไปดักบันไดไว้
คุณไปดักเลย เดี๋ยวผมจะ รอเล่น ตรงดาดฟ้านะ ตรงนี้เขายิงเราไม่ได้นะรอให้เขาขึ้นมาชาร์จให้ บอทมาแจม เขายิงเราไม่ได้นะ เอ้าคุณดิเฮีย โอ้ย ไปยังไงล่ะนั่นน่ะ
โอ
ไปก็ไม่บอก
้ย
Don't give up.
โอ
Your teammates can still recall you.
้ ทำไมคุณทำแบบเฮ้ย
เก่งมัน
drop shot เป็นไงล่ะ มาอีกก็ drop shot เป็นไงล่ะ
เก่งเลย
มันสุดยอดอยู่แล้ว ผมต้องเก็บของก่อนนะผมถึงจะไป
ไป ลงไป
ชุบคุณรีเฮีย ผมต้องรี
แต่พี่มาหลายจังวะ
บนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคน มาเก็บของนะ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมไปชุบนะ
อี มีว่าได้บ่ไกล
ตรงไหนอ่ะ โอ้ยตรงใกล้มันไม่ได้หรอก ผมว่าแถวโพจิงกิน่าจะมีคนดักเยอะไปตรงนี้ดีกว่า
ๆเอาเออ
โอเคนะ ชุบกลับมาเรียบร้อยต้องรีบกลับมาเอาของนะ เผื่อมีคน เฮ้ย เหมือนมีคนนะนั่นเห็นไหมล่ะ
เจอ
โอ้ เฮ้ยโอ้อยู่ด้านนอกเพื่อนเขาอยู่ด้านนอก ผมต้องชุบเอ้ยผมต้องปั๊มเลือดนะคุณรีเฮีย ยื้อไว้นะคุณรีเฮีย อย่าให้เขาชุบกันได้ล่ะ อย่าให้เขาดึงกันได้ โอเคเดี๋ยวผมไปหามุมเล่นข้างบนนะ อ้าวคุณเฮียปะทะละเรียบร้อยอีกโอ้
อืม
คุณเฮียโดนซ้ำไปเลยนะ โอ้เพิ่งชุบกลับมา คุณต้องมานั่งดูเทพเล่นแล้วแหละคุณรีเฮีย เฮ้ย คุณแม่ โอ้บอทนะ มาทำให้เสียสมาธิ ยังไงผมก็ต้องสโมกเก็บของนะ ปลอดภัยไว้ก่อนจะเล่นเหมือนคุณรีเฮียไม่ได้นะ มีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นตรงดาดฟ้านะ ผมว่าต้องมี ตี้นะมีคนเข้ามาชาร์จผมแน่นอน เฮ้ยมันเปิดไม่ได้มันไม่มีไอ้การ์ด โอเคผมจะเล่นตรงนี้แหละ โอ้แต่ว่าของเพียบเลยนะกระเป๋าผมมันเต็ม จะเอาอะไรทิ้งดีล่ะ
เดี๋ยวนะอ๋อว่าท่านตายเหรอ
โอ้ผมจะตายได้ไง ผมนี่ระดับเทพนะ เฮ้ย โอ้ลากปืนมาเลยนะนั่นนะ สงสัยกลัวจะไม่มีคนรู้นะ มาดูเทคนิคการปาระเบิดแบบโปรเพลเยอร์นะครับของผมนะเผื่อใครอยากเอาไปฝึกนะครับ ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะผมฝึกมาอย่างชำนาญแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องฝึกให้หนักนะ คุณรีเฮียวก็เหมือนกันดูไว้นะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติตามซะ รอนะครับรอให้เขา เข้ามาใกล้ๆนะครับ
ว่าท่านเนี่ยโดนไป
เฮ้ยทันนั่นไงมาแล้ว ขั้นตอนแรกก็ดึงระเบิดนะครับแล้วก็ขยับลูกตานะครับ ตรงจุด แน่ชัด3 2 1โยนนั่นไงเป็นไงล่ะเรียบร้อย
หรือแบบเสื้อเจ้าของ
<laughs> เอาใครอยากฝึกตามก็ฝึกนะครับ